โอ้ อากาศร้อนจังเลย นี่เรามาเก็บสตรอเบอรี่เชิงดอยนะครับ ร้านอะไรนี่ <laughs> ร้านหงแดงครับ สตรอเบอรี่ ตาอี เต้ โน่เก็บสตรอเบอรี่ครับ
น้องไปด้วยไหม
ไปแล้วครับ ว้าว อู้ไดโน ไดโนเห็นไหมครับ อู้ ครับขอไปเก็บสตรอเบอรี่กันข้างบน รอไดโนด้วยไปทางไหน โอ้ จะขึ้นได้ไหมนี่ โอ้มันชันมากเราเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนเส้นทางครับเปลี่ยนเส้นทาง โอ้ตรงนี้มีดอกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าดอกหงอนไก่หรือเปล่า ว้าว คิมฮัน โน่นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่อยู่ข้างบนนู่น <laughs> ได้กี่ลูกแล้ว นี่ ไปเก็บสตรอเบอรี่กัน โอ้เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า นี่เป็นเส้นทางนะครับ เด่นชัยลำปางนะครับ เด่นชัยอุตรดิตถ์ครับนี่ไงไดโนสตรอเบอรี่ครับ เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งลูกใหญ่ตอนนี้เราอยู่แค่ข้างล่างยังไม่ถึงข้างบนเลยครับ ว้าว คุณแม่ ชิมแล้วครับ <laughs> โอ้ นั่นไงไดโนสตรอเบอรี่อันลูกนั้นยังไม่สุก โอ้นี่เป็นพวงเลย เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งลูกใหญ่นะ ครับ ไหนลูกใหญ่ไหม
เฮ้ย
ขอถ่ายก่อนเนี่ย โอ้
ลูกมาลูกมา
หวานมากเลย
ไปได้เลย
เดี๋ยวค่อยเดินนะลูก พี่หมันค่อยๆเดินลูกไปทางข้างบนนี่ลูกจะลงมาทำไมข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับ อิงอิงพาน้องไปด้วยอิง ไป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  go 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 เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งลูกโตนะ ไปดูข้างบนก่อนไหม
เอาเฉพาะลูกโต
ลูกเล็กไม่ต้องเอาลูก อู้ ลูกฉ่ำๆเยอะเลย นู่นข้างบนนู่น อิงด้านขวาอิง เยอะเลย ว้าว ไงคุณแม่ ชิพาน โอ้เห็นแต่ข้างหลังลูก ว่าไงน้องเยิม โอ้ลืมไปน้ององอิง โอ้ นะครับจุด เส้นทาง แพร่อุตรดิตถ์นะครับ โอ้นี่ไงไดโน สตรอเบอรี่ ปุ๊บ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  โอ้แดงเต็มไปหมดเลยสตรอเบอรี่ โอ้เพลินเลยครับ เพลินเลยเพลินเลยโอ้ด้านนั้นมีดอกไม้ Kimhan ดอกไม้สวยมากเลยข้างหลังพี่น่ะ เห็นไหม ข้างบนน่ะดอกใหญ่ๆเลย มองไปข้างบนน่ะสะขวามือมองไปข้างบนลูกขวามือมองไปข้างบนมองสูงๆ โอ้เห็นไหม ดอกไม้มีหลายชั้นเลย พี่อิงเลือกแต่ลูกโตๆครับ นี่มาแล้วโอ้เต็มตะกร้าเลย ไหนคะคุณแม่ โอ้ไหนไหนไหน โอ้ลูกโตมากเลย
อุ้ยมันขาว
สดๆจากต้นครับ
ขาว เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยช้ำๆ
หวานมาก
โอ้ ไม่ถึงไม่ถึง อือหือ อืม โอ้ฉ่ำมากเลย
พี่ได้เยอะแล้วมั้งพี่
เป็นไงพี่คิมเพลินไหม ว้าว
โอ้พ่อดูตรงนี้พ่อ พ่อดูที่นี่ เนี่ยพ่อ
ไหนครับ
เนี่ยมันฉ่ำมากเลยอ่ะ
โอ้ลูกนี้
จัดการเลย
ฉ่ำลูกโต
ตรงนี้อีกพ่อ โอ้
โอ้ นะครับ ลูกโตมากเลย
น่าจะเก็บไปลูกโต
โอ้คุณแม่เลือกแต่แกนใหญ่ๆครับ
พอแล้วไหมลูก กินแบบนี้
ว้าว ไหนขอดูในตะกร้าหน่อยสิ
สดมาก
ขอดูในตะกร้าหน่อยครับขอดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้เราอยู่สูงมาก biker ครับ biker โอ้ดูทางโค้งครับ สร้อยเงิน
ไม่มีอะไร
สวยครับ
มีแต่ออนเซ็น กริ๊ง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  หายากจังเลย
อื ม
โอ้มีอันนี้ดอกไม้ขายด้วยนะถือว่าขายอันนี้ดอก อันนี้พ่ออันนี้ลูก
ครับ
อันนี้ใส่ โอ้ยนี่ลูก ที่อะไรเจ้า ไม่ใช่
อืม กี่กล่องครับนี่เราเก็บมากี่กล่องเก็บสะเพลินเลย
นี่เราเข้าบนลูกโต ลูก
เออ นี่ผลิตภัณฑ์แปรรูป
โอ้มีอันนี้ด้วยลูกนี่ ใส่ขนมปังอันนี้กระปุกเท่าไหร่คะ
อ่า
เอาใส่ขนมปังอยากกินไหม
มีแบบอบแห้งเนาะ
มีว้าวด้วยพ่อว้าย
มีไวน์ด้วย <laughs> ใจเย็นใจเย็น แน่ได้กำไรใหม่แล้ว
ในนูในในใน
ให้น้องไดนู ตั้งไหนตั้งไหนก่อน
เอ๊ะ
อืม
ได้ก็ใส่ยาง โอ้นี่เป็นเสียอยู่
ว้าว
<laughs>
ต่อไป ทางขวา โอ้เล็บ <coughs> เล็บมือคุณแม่สวยนะ เล็บมือสวยมากเลย อ่า
นิ่ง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 
ขอบคุณครับ
กิ้ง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  <laughs> เออสวยเหมือนสีทองไหมสีมันทองจริงไหม สีมันทองจริงไหม แต่จริงแต่ทองนี่มันเก่าแล้วไง
ช่วยครับช่วยครับ เก็บเพลินครับได้3กล่องเลยครับโอ้ย4 กล่อง
สี่ค่ะ 500
โอ้4กล่อง500ชอบไหมนะน้อง Kwan KimHan
สนุกไหมลูก
สนุกไหมครับ วันนี้มาท่องสารคดี
วันนี้ลูกจะเอาไปโรงเรียนกล่องนึงไปฝาก
<laughs> ครับพรุ่งนี้ไปฝากคุณครูเนาะ ไปเดินทางกัน go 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 นี่ชื่อร้านอะไรนะครับ พี่ครับอันนี้ชื่อร้านอะไรนะ อ๋อไร่สตรอเบอรี่หงแดง ครับผม ไร่สตรอเบอรี่หงแดงครับ แฟนแมนยูจะมาก็ทำใจนะครับ